สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สามสิบ กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงคาร่ามองบอร์ดบริหารผีไม่กล้าจะปลดอาโมริมเพราะว่ากลัวเสียหน้านะเมื่องานนี้เจมี่คาร์เกอร์นักวิเคราะห์ของสกายสปอร์ตมองว่าเหตุผลที่สโมสรแมนยูยังคงไม่ปลดลูเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชทั้งที่ผลงานแย่ลงเรื่อยๆนะครับก็เป็นเพราะว่าบอร์ดบริหารกลัวเสียหน้าในเมื่อเป็นผู้คัดสรรด้วยตนเองแล้วในขณะนี้ซึ่งอาโมริมก็ออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหนึ่งต่อสามเท่ากับในยุคของเขาที่ยังคงไม่เคยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองเกมติดต่อกันยิ่งมองยิ่งย้อนกับผลงานซีซั่นก่อนกว่าก็เรียกว่าทวีความอ่อนใจในครั้งนี้ซะอีกนะไหนจะยังทางด้านของเรื่องของทิฏฐิเรื่องกับการเล่นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่ดูยังไงก็ไม่สอดคล้องกับขุมกำลังและก็ธรรมชาติของฟุตบอลแบบแมนยูทำให้ภาพรวมทีมมีแต่ทรงกับสุดแต่เหตุผลที่ปีศาจแดงไม่กล้าเด้งกุนซือในวัย สิบเอ็ด ปีรายนี้ก็เป็นเพราะว่าเท่ากับว่ายอมรับว่าฝ่ายบริหารตาถั่วเลือกผิดคนเช่นกันผมคิดว่าที่เขายังคงไม่ตกงานเพราะว่ามีผู้อำนาจระดับสูงที่ทำพลาดแล้วสับผิดแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งในเรื่องหรือว่านอกสนามก็ตามทีซึ่งเวลานี้พวกเขาก็กลัวเสียหน้าและจะต้องยอมรับนะว่าทำพลาดอีกหนการแสดงความคิดเห็นผ่านรายการบันเดย์ไนท์ฟุตบอล ซึ่งงานนี้หากว่าจะปล่อยไว้จะกลายเป็นหายนะทั้งกับแมนยูและก็รูเบนอาโมริมอย่างแน่นอนสิ่งที่เขาสร้างกับสปอร์ติ้งลิสบอนผลออกมาน่าทึ่งนะดูทรงจะก้าวมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ยิ่งใหญ่แห่งวงการฟุตบอลได้แต่การมาคุมทีมอย่างแมนยูแบบติดตั้งระบบการเล่นซึ่งไม่เหมาะสมกับคนกับขนบธรรมเนียมสโมสรในครั้งนี้มันมีแต่แย่กับสุด ส่วนตัวแล้วเห็นว่าจากนี้ไปยิ่งฝ่ายบริหารตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเฮดโค้ชได้ไวเท่าไหร่มันก็จะมีเป็นผลดีต่อทุกฝ่ายเพราะถูซีกันไปไม่เพียงแต่จะเป็นหายนะสโมสรแต่ยิ่งทำให้ตัวของผู้ฝึกสอนเนี่ยเสียรังวัดมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เราแค่รอสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจที่คุณคงจะไม่อยากจะเห็นคนต้องตกงานแต่เรื่องนี้ต้องจบลงโดยไวที่สุดนะกรณีของอาโมริมถูกเด้งก่อนที่จะรบตำแหน่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครบปีต้นพฤศจิกายนตามเงื่อนไขและจะได้ชดเชยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านปอนด์ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้นะผมถ้าเกิดว่ารอจนถึงครบปีนะฮะถึงจะปลดออกเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะไม่อยากเสียเงินฟรีนั่นเองแต่ว่าผลงานจะแลกมาในการที่เกือบตกชั้นหรืออาจจะตกชั้นอย่างนั้นจะทนไหวเหรอ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุดทนกับหลังสามบอร์ดบริหารแมนยูร้องอาโมริมเปลี่ยนแผนการเล่นได้แล้วโว้ยเมื่องานนี้อินดี้กาเบรียนิวส์รายงานข่าวบอกว่าบอร์ดบริหารแมนยูเรียกโรเบนอาโมริมคุยด่วนนะฮะขอเปลี่ยนแผนการเล่นเป็นระบบ สี่ สาม สาม หลังระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ทำผลงานทีมย่ำแย่ซะเหลือเกินโดยบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูโดนบอร์ดบริหารเรียกเข้าพบเป็นการโดยด่วนเมื่อไม่นานมานี้เพื่อจะขอให้เปลี่ยนไปใช้ระบบ สี่ สาม สาม ตามการเปิดเผยของ อินดี้กาเรียนิวส์ Account ข่าวสารในกีฬาของทวิตเตอร์โดยอาโมริมเองชื่นชอบในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง มากๆเลยนะหลังเคยประสบความสำเร็จด้วยแผนตอนที่คุมกับสปอร์ติ้งลิสบอนจนนำจะมาใช้กับแมนยูด้วยแต่จนถึงตอนนี้แล้วปีศาจแดงก็ยังเล่นได้ไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรนักในระบบที่ว่าและทำให้ทีมมีผลงานที่เลวร้ายในครั้งนี้ตามไปด้วยโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมบอกว่าหลังได้ยินคำขอดังกล่าวของอาโมริมก็อึ้งจนเรียกว่าพูดไม่ออกเลยโดยคนภายในของแมนยูเองก็ยังเชื่อด้วยว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นอาโมริมจะโดนปลดเมื่อไหร่กันแน่นะโดยสำหรับเรื่องของอินดี้กาเบรียนิวส์เป็นสื่อที่ได้รับการจับตามองมากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากเป็นเจ้าแรกๆที่นำเสนอข่าวการย้ายทีมดังๆอย่างเช่นกรณีของอูโกเอกิเดเก้กับเบนจามินเชสโกเป็นต้นขณะที่เดวิดเออร์สตีนนักข่าวชื่อดังนะฮะ ก็เคยพูดชื่นชมสื่อรายนี้ในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าโดนสั่งบอกว่าให้เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็ไปที่อื่นซะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือที่ดีคือกุนซือคนใหม่นะจ๊ะหกเหตุผลแมนยูต้องปลดอาโมริมทันทีได้แล้วโดยหลังจากที่พาทีมบุกไปแพ้เบรนฟอร์ดโรเบนอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้กังวลใจถึงเรื่องการตกเก้าอี้เนื่องจากว่าไม่ใช่หน้าที่ของการตัดสินใจของเขาสักนิดเดียวเท่าที่ผ่านมาอดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายมาปู้ยี่ปู้ยำผีแดงจนไม่มีชิ้นดีเนื่องจากว่าเขาพาทีมชนะไปเพียงแค่เก้านัดและก็แพ้มากถึงสิบเจ็ดนัดจากการคุมทีมในการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้นสามสิบสามนัดจากผลงานดังกล่าวทำให้ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเป็นนายใหญ่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดที่พาทีมชนะเกมลีกด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำต้อยที่สุดหลังพ้นยุคสงครามโลกครั้งที่สองโดยอย่างไรก็ตาม บี บี ซี ยืนยันแล้วว่าบอร์ดบริหารแมนยูยังคงพร้อมที่จะสนับสนุนให้อาโมริมทำงานต่อไปจนจบซีซั่นทั้งที่มาใครต่อใครก็พากันมองว่านายใหญ่ในวัย สี่สิบ ปีรายนี้สมควรจะโดนปลดได้แล้วเนื่องจากว่าไม่มีวี่แววเลยว่าเขาจะพาทีมคว้าผลลัพธ์ในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าบอร์ดบริหารแมนยูนิ่งนอนใจเกินไปหรือมั่นใจในตัวกุนซือคนนี้มากเกินไปหรืออาจจะขี้ตื่นไม่คิดจะจ่ายเงินชดเชยในการปลดอาโมริมก็ตามแต่นี่คือหกข้อนะครับผมที่เห็นว่าผีแดงสมควรเปลี่ยนผู้จัดการทีมได้แล้วเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็ได้กันปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแผนการเล่นโอ้โหข้อนี้แรงมากนะฮะเป็นที่รู้กันดีนะว่ากุนซือยอดฝีมือทั้งหลายมีวิสัยทัศน์และก็มีปรัชญาที่พร้อมปรับเปลี่ยนระบบการเล่นเพื่อจะดึงความสามารถสูงสุดนักเตะออกมาแต่ว่าไม่ใช่สำหรับอาโมริมนะโดยทั้งที่พาทีมร่วงลงสู่หบเหวแต่ว่ากุนซือทางด้านของฝั่งชาวเมืองฝอยทองปฏิเสธที่จะละทิ้งในระบบ สาม สี่ สาม ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นมานานแล้วว่าไม่ได้มีผลกับนักเตะแมนยูที่เขามีให้เลือกใช้สอยสักเท่าไหร่นักไม่มีแผนสอง อาโมริมยืนยันกับสื่อแม้ผลงานในการคุมทีมของเขาจะเหลวแหลกชวนให้น่าอับอายในครั้งนี้ก็ตามที แม้แต่โป๊ปเองก็ไม่สามารถจะโน้มน้าวให้ผมเปลี่ยนแนวทางการเล่นของทีมได้กุนซือจอมอหังการโอหังคนนี้ได้ต่อว่าเมื่อไม่นานมานี้จอมาข้อที่สองมังเมินดาวรุ่งที่มีอนาคตซะอย่างนั้นหลังจากที่กาเซมิโร่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมที่ชนะเชลซี อาโมริมมีทางเลือกในการใช้งานระหว่างมานูเอล อูกาสเต้กับพนักของทางฝั่งคอบบี้เมนูนัดบูกับเบรนฟอร์ดและก็เป็นอีกครั้งที่เขาละทิ้งมิดฟิลด์เด็กปั้นของสโมสรโดยที่เลือกส่งดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยลงสนามกระทั่งทีมมีฟอร์มที่เลวร้ายอย่างที่เห็นโดยว่ากันตามจริงอดีตมิดฟิลด์ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็เคยร่วมงานกับอาโมริมในทีมของสปอร์ติ้งลิสบอนและไม่เคยมีเกมที่น่าประทับใจเลยตั้งแต่ย้ายมาหากินในเมืองผู้ดีแต่ว่ากุนซือจอมรั้นยังคงไม่คิดจะส่งเมนูลงบู๊เป็นตัวจริงในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ต่อมาข้อที่สามวนลูปสามวันดีสี่วันไข้นะแม้จะพาทีมเฝ้าบ้านเฉือนชนะเชลซีได้แบบผืดจับสองต่อหนึ่งแต่เกมต่อมาแมนยูก็ออกทะเลไปอีกตามเคยด้วยการออกไปโดนเบรนฟอร์ดกำราบไปถึงสามต่อหนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะว่าทีมไม่ได้มีการพัฒนาเลยแม้แต่น้อยนับเป็นความอับอายของแมนยูอย่างยิ่งเพราะถึงขนาดนี้อาโมริมยังคุมทีมชนะเกม ลีกสองนัดติดต่อกันไม่ได้เลยนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับตำแหน่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยหลังพ่ายเดอร์บี้อาโมริมก็ชี้เลยนะว่านักเตะของทีมเล่นตามเกมของเจ้าบ้านก่อนจะตบท้ายด้วยมุกเดิมว่าผีแดงต้องมองไปถึงเกมหน้าแน่นอนว่าเราต้องการชนะเราไม่ได้เป็นฝ่าย control เกมเราเล่นตามเกมของเบรนฟอร์ดทั้งบอลจังหวะแรกและจังหวะสองและก็ลูกเซตพีซทุกจังหวะที่สำคัญไม่เป็นใจให้กับเรามันแย่ที่เราแพ้อีกนัด ต่อมาข้อที่สี่ก่อความผิดพลาดซ้ำซากซะเหลือเกินโดยองเดรโอนาน่าถูกบีบให้ย้ายไปเฝ้าเสากับแทรบซอนสเปอร์ภายใต้สัญญายืมตัวเนื่องจากขยันก่อความผิดพลาดอย่างที่ไม่รู้จบนะฮะอย่างไรก็ตามอัชไตบายินเดียก็เล่นพลาดไม่แพ้กันรวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้ทีมพ่ายต่อเบรนฟอร์ดในครั้งนี้ไม่เพียงเท่านั้นในเกมที่ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสสังหารลูกโทษพลาดจนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้ทีมปราชัยก็คล้ายกับว่าขุนพลเรดเดวิลเองนั้นพร้อมจะเล่นพลาดกันทั้งนั้นอันนำมาซึ่งความตกต่ำของสโมสรทันทีต่อมาข้อที่ห้าผลลัพธ์ไม่เคยโกหกใครนับตั้งแต่รับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูมาอาโมริมพาทีมเก็บได้เพียงแค่สามสิบสี่แต้มจากการคุมทีมในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกสามสิบสามนัดถ้าไม่ช็อกก็ต้องไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอีกแล้วเนื่องจากว่าอาโมริมเองพาทีมเก็บแต้มได้เฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์สาม เกมแต้มเท่านั้นซึ่งเท่ากับว่าหากจบซีซั่นสามสิบแปดนัดผีแดงจะมีแต้มทั้งหมดเพียงแค่สามสิบเก้าแต้มและเสี่ยงต่อการตกชั้นอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามอาโมริมก็รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ว่ามาแม้ว่าซีซั่นก่อนแมนยูจะคว้าอันดับที่ สิบห้า เนื่องจากว่าหลายปีที่ผ่านมาระดับของพรีเมียร์ลีกนั้นถีบตัวห่างจากแชมเปี้ยนชิพมากขึ้นทุกทีอันทำให้สามทีมน้องใหม่มักนัดกันจองศาลากลับบ้านเก่าเพียแม้ว่าผีแดงจะมีผลงานที่เลวร้ายขนาดไหนก็ยังคงได้อยู่ลีกสูงสุดต่อไปในครั้งนี้และนี่ก็เป็นการพูดถึงห้าเหตุผลที่แมนยูนั้นเรียกว่าควรจะหากุนซือใหม่กุนซือที่ดีคือกุนซือคนใหม่นะจ๊ะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ